สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ไพ่มาเล่าเรื่องในพลังงานความรักของแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเอมขอเช็คสถานการณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวใช้พี่ ไพ่ Wisdom Oracle เนาะในการดูว่าสถานการณ์ความรักของแต่ละท่านแต่ละคนตอนนี้เป็นอย่างไร หรือว่า พี่ไพ่มีอะไรจะแนะนำ เนาะกับช่วงจังหวะนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ดูสิพี่ไพ่จะบอกว่าอะไร อเล็กอัพช่วงนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นบ่อยนะคะ ถ้าใครตามคลิปเอมเนาะ จะเห็นว่าช่วงเนี้ยไพ่ใบนี้จะ บ่อยมากๆ อยู่ในจังหวะขาขึ้น หรือว่าใครหลายๆคนถ้า เป็นคนโสด เอมมองว่าอาจจะอยู่ในจังหวะที่กำลังกลับมาดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง พัฒนาตัวเองนะคะ หรือถ้าใครเป็นคนที่มีคู่แล้ว อาจจะกำลังมีบุตรก็ได้นะคะ ให้เห็นว่ามีเกณฑ์ว่ากำลังจะมีบุตรได้ด้วยนะ ว้าว ถ้าพูดในสถานการณ์ในเรื่องของความรัก น่าจะไปเจออะไรที่มันหนักพอสมควรเลยนะคะ กับเรื่องของความรักเนาะ ดูทำไมเป็นคนแกร่งจังเลย แล้วก็อยู่ในจุดของการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าในสิ่งแวดล้อมจะไม่เอื้ออำนวยก็ตามนะคะ สิ่งแวดล้อมตอนนี้ดูแล้วไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับการที่ คุณจะต้องพัฒนาตัวเอง หรือคุณกำลังจะ กลับมาใส่ใจหรือสนใจตัวเอง เพราะดูค่อนข้างจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดูเหนื่อย ดูยาก ดูลำบากมากๆนะคะ แต่มองว่าคุณทำได้อยู่แล้วนะ แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ มีความแกร่ง เจออุปสรรคปัญหาในทิศทางของความรักกันมาเยอะ หล่อหลอมจนแบบ ไม่ได้กลัวอะไรแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอะก็ไม่ได้กลัว แล้วมองว่าคุณมีเกณฑ์ในการพัฒนานะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็ หลายๆคนที่เรียนรู้ในเรื่องของความรักมากำลังพัฒนาตัวเอง เร็วๆนี้กำลังจะมีของขวัญอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ด้วยนะ ถ้าสำหรับคนโสดนะคะ อาจจะได้เจอคนที่ เหมือนเป็นแบบเข้ามาในชีวิตแล้วเหมือนเป็นของขวัญให้กับชีวิตของคุณนะคะ สำหรับกับคนคนนี้อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็สำหรับคน ถ้ามีครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีลูก อาจจะอยู่ในแวดล้อมด้วยอุปสรรคปัญหาเยอะความรับผิดชอบต้องมากนะคะ การมีลูกก็อาจจะแบบเหมือนอาจจะเลื่อนมานานแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็แต่ว่าไม่ว่าจะอุปสรรคปัญหาอะไรนะตอนนี้เหมือนคุณกลับมาดูแลตัวเองได้ดีมากๆ กลับมาดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะ จะมีบุตร เหมือนเป็นของขวัญเข้ามาในช่วงนี้ในชีวิตตอนนี้เลย แล้วก็สำหรับคนโสดนะ มีเกณฑ์ว่าอย่างที่เอ็มบอก จะได้เจอคนที่เข้ามาเป็นเหมือนดั่งของขวัญในชีวิตของคุณ แล้วก็ดูแล้วคุณจะอยู่ในช่วงของการพัฒนาด้วยนะคะ พัฒนาตัวตนด้วยนะขออีกหนึ่งใบ นะคะ แล้วก็มีพลังงานของการแบบ เหมือนวางใจได้กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากๆด้วย เอ็มไม่แปลกใจว่าทำไมถึงวางใจในเรื่องของอารมณ์ภาวะความรู้สึกได้นะคะ เพราะว่าคนที่เวลาไปเจออะไรมาหนักๆอะค่ะ เวลาไปเจออะไรมาหนักๆแล้วมันแบบยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้อะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปโดนความรักทั้งแบบ เจอทั้งโดนหลอก ความรักที่ไม่สมหวัง เอาเป็นว่าในรูปแบบของความรักอะเอ็มมองว่าคุณน่าจะเจอมาแบบหลากหลายรูปแบบมากๆแล้วก็ทุกข์กับในเรื่องของความรักมามากๆจนแบบ มันทำให้คุณแกร่งแล้วคุณก็ไม่ได้กลัวแล้วคุณก็สามารถวางเฉยได้ไม่ว่าสถานการณ์ความรักหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงก็ตาม นะคะเมื่อคุณแกร่งคุณวางเฉยแล้วคุณพัฒนากลับมาพัฒนาตัวเองอะค่ะนั่นแหละค่ะมันจะมีของขวัญอะไรบางอย่าง ที่จะกำลังเข้ามาให้กับคุณเร็วๆนี้ในทิศทางความรัก ดีจัง โอเคค่ะเดี๋ยวเอ็มขอดูพลังงานตัวตนของแต่ละท่านแต่ละคนหน่อยนะวันนี้พลังงานตัวตนของแต่ละท่าน เป็นอย่างไรกันบ้างนะ โอ้สามดาบมองว่ายังมีปมติดค้างอยู่ในใจอยู่นะคะ แล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมเอ่ยช่วงนี้เดี๋ยวเอ็มขอ ใช้พี่ปากกาหน่อย มันเหมือนยังมีปมติดค้างในใจอยู่เลยอะค่ะน่าจะไปเจออะไรกันมาหนักพอสมควรนะกับในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพ มีเกณฑ์เป็นโรคหัวใจได้นะหรือว่าดูเกี่ยวกับเรื่องของเลือดให้ดีนะคะระบบเลือดระบบหัวใจช่วงนี้ใจสั่นใจหวิวบ้างหรือเปล่า เจ็บที่หน้าอก จุกเพราะว่าก่อนหน้านี้มองว่าคุณน่าจะไปเจออะไรที่มันผิดหวังซ้ำๆย้ำๆทุกข์ทรมานกว่าคุณจะมายืนหยัดกว่าคุณจะวางเฉยได้อะ แต่เอ็มมองว่าเหมือนปมตรงเนี้ยมันยังติดค้างอยู่กับใจคุณอยู่นะ อาจจะต้องทำการนั่งสมาธินะคะการปฏิบัติ อาจจะแบบเหมือนแบบ เพื่อจะคลายปมอะไรบางอย่างอะค่ะที่มันเป็นปมเบื้องลึก เนาะมันเหมือนแบบมันยังลงลึกอยู่มากๆอยู่ ดูพลังงานต่อว้าวหนึ่งถ้วย คุณมีความพร้อมที่จะรักมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ ถ้าใครเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่จริงจังและจริงใจนะ แล้วก็ พร้อมที่จะแบบ มอบความรักให้ทุกคนด้วยความจริงใจอะค่ะ แล้วเป็นคนที่จริงจังมากๆด้วยนะคะ กับเรื่องของความรักนะ เอ็มมองว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นคนแบบนี้นะคะ เป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความรักมากๆ เวลาใครที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตหรือใครที่เข้ามา ในชีวิตความรักของคุณนะคะ คุณพร้อมแบบจะทุ่มเทแบบ ใจทั้งใจให้เขาอะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะไม่แบบ ไม่เจออะไรมาหนักขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่พลังงานตัวตนคุณขึ้นแบบนี้นะ Seven of Cups จริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่รู้ว่าคุณจะรู้ตัวไหม จริงๆอะ คุณเป็นคนที่สามารถเลือกได้ด้วยนะ แต่อาจจะมีปมอะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาอยู่ในใจเนาะ นะคะ แล้วก็เจออะไรมาเยอะ แต่เอ็มมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ อาจจะมีเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มีจินตนาการ หรือว่าที่ผ่านมาค่อนข้างจะแบบ มีในเรื่องของการจินตนาการในเรื่องของความรักในรูปแบบของความสวยงาม พอมันไม่ได้เป็นไปในทิศทางแบบที่คุณคาดหวังอะค่ะ ก็เลยมองว่าไปเจ็บหนักมานะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ช่างจินตนาการ ช่างคิดช่างฝันด้วย แต่ก็นั่นแหละ คุณเป็นคนที่แบบเต็มที่กับการรักนะ เป็นคนที่พร้อมจะรักจริงๆ แต่ว่ามักจะไม่ได้อะไร ตามในสิ่งที่คาดหวัง หรือเหมือนแบบว่าเหมือนคุณมีสเปค เอ็มมองว่าสเปคคุณค่อนข้างจะสูงแล้วกัน นะคะ สำหรับพลังงานที่เข้ามาวันนี้แสดงว่าคุณอะค่อนข้างจะมีสเปคสูงมากๆ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก จริงๆมีคนเข้ามาในชีวิตคุณอะเยอะนะ แต่ว่าด้วยความคุณเป็นคนมีสเปคสูงมาก เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเวลาถ้าคุณจะรักใครสักคนนะคะ คุณแบบพร้อมจะเติมเต็ม ให้กับสิ่งที่เข้ามามากมากๆ หรือคุณก็ไปเจออะไรมาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นสเปคการที่จะใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณอะ คุณเลยมีค่อนข้างจะสเปคสูง แล้วก็ ต้องเป็นคนที่แบบ อยู่ในแบบรูปแบบสเปคของคุณนะคะ คุณรู้สึกว่ามันถึงจะคุ้มค่ากับการที่คุณจะแบบเต็มที่กับความรักครั้งนี้ เอ็มมองว่าเป็นแบบนี้นะ สเปคสูงแล้วก็มีจินตนาการในเรื่องของความรักสูงด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักกันต่อค่ะ เป็นยังไงเอ่ย เอ๊ะวันนี้แบบ กล้อง เอ็ม ตั้งกล้องแบบชิดโต๊ะไปนะคะ ไม่รู้ว่าสั่นตลอดหรือเปล่านะลืมเพิ่งมาสังเกตนะคะ ดูวันนี้จะเวียนหัวนิดนึง ใครที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้จะเวียนหัวไหมคะเนี่ย เดี๋ยวขอเช็คพลังงานในเรื่องของความรัก แล้วดูคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณหน่อยแล้วกันดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะมีลักษณะแบบไหนอย่างไร เนาะ High Priestess เป็นคนที่มีความ เอ็มมองว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะลึกลับนะคู่ของคุณอะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาดูลึกลับนะคะ เซนส์สัญชาตญาณดีด้วย แสดงว่าคุณเป็นคนที่ชอบแบบอะไรที่ดูน่าค้นหา อาจจะผ่านประสบการณ์ความรักมาคล้ายๆคุณก็ได้นะคะอาจจะก่อนหน้านี้คุณกับ เพราะว่าเราขอเช็คพลังงานคนรักของคุณเนาะ อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณก็ได้นะเพราะว่าพลังงานของคุณน่ะมันมี7ถ้วยมันมีเรื่องของความมีเสน่ห์มันมีเรื่องของความ เลือกได้ แล้วเขาอะมันเป็นพลังงานของความรักที่เป็นความลับมี3ดาบขึ้นมา เอ็มตีอย่างแรกนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ลึกลับน่าค้นหาผ่านประสบการณ์อะไรมาหลายอย่างในเรื่องของความรักเหมือนกันเจ็บปวดมาเหมือนกันมีปมเหมือนกันกับคุณนะคะอาจจะเคยไปอยู่ในความรักที่เป็นความลับโอ้ค่อนข้างเป็นคนโดดเด่นมากๆนะคะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนโดดเด่นเขามีความแบบ ความน่าค้นหามากๆบางอย่างเขาดูถ้าเขาอยากจะบอกอะไรใครหรือเขาอยากจะแสดงตัวตนนะคะเขาจะมีมุมหนึ่งของเขาที่จะแสดงตัวตนให้ทุกคนได้เห็น นะคะแต่เขาจะมีมุมลึกลับลึกลับของเขาอยู่อะที่ไม่ได้ให้ทุกคนเห็นเหมือนกัน คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีทั้งเสน่ห์ดึงดูด ลึกซึ้งภายในแล้วก็เสน่ห์ภายนอกความดูดีบุคลิกภาพความสดใส นะ อันนี้พลังงานคู่ของคุณนะคะ เป็นคนทำอะไรค่อนข้างจะมีการวางแผนดีไม่ได้รีบร้อนอะไรนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงในเรื่องของฐานะ นะคะแต่ก็มองว่าอาจจะมีเกณฑ์มีปมอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกับคุณมาด้วยก็ได้นะคะมันมีเรื่องของพลังงาน3ดาบอีกในนึงนะคะอาจจะ พลังงานคู่ของคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณณทุกวันนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณนะคะ แล้วก็ นะแต่คนคนนี้อย่างที่บอกค่ะเขาดูมีเสน่ห์น่าหลงใหลมากๆแล้วก็ แต่ก็มีอะไรพื้นที่อะไรบางอย่างที่ก็มีขอบเขตที่คนจะเข้าไป เข้าไปดูเขาลึกๆก็ไม่ได้ เอ็มมองว่าต้องเป็นคู่ของเขาเท่านั้นนะที่จะสัมผัสกับความรู้สึกนี้ได้นะคะ เมื่อเวลาคุณเจอกันน่ะ คุณมี3ดาบ เขามี3ดาบ พลังงานตัวตนของคุณทั้งคู่มี3ดาบทั้งคู่ อาจจะเป็นปมผูกเนื่องยึดกันมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาติได้เลยนะ อาจจะต้องมาเจอกันเพื่อมาแก้ไขอะไรปมกันบางอย่างแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอมาเช็ค กันต่อเนาะ อ่ะ ตัวตนของคุณถ้าเป็นประมาณนี้ พลังงานคนรักของคุณนะคะ หรือคู่ของคุณที่กำลังจะเข้ามาเป็นประมาณนี้ แล้วความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะ ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องกัน ว้าว The Sun มันจะมีความชัดเจนความกระจ่างนะคะ อาจจะเจอกันในช่วงของวันอาทิตย์หรือเดือนสิงหาก็ได้นะคะ ใช่ไหมเอ่ย วันอาทิตย์นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่1 เกิดวันอาทิตย์ 9 ดาบ ดูแล้วเขาเป็นคนที่มีความ คนรักของคุณอะค่ะ ความรักของคุณกับเขานะ จะเป็นรักที่แบบ เอ็มมองว่าเป็นรักที่จับตามองนะคะ เป็นรักที่เข้ามาเติมเต็มให้กัน แต่ด้วยอย่างที่บอกว่า คุณก็เจออะไรมาเยอะ แล้วพลังงานของเขาอะ ตัวตนเขาขึ้น3ดาบ เพราะฉะนั้นน่ะมันมีความกังวลกันสูงมากๆ ที่เวลาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ อาจจะยังมีความกังวล ความกลัว หรือมีปมอะไรบางอย่างที่ยังจะต้องมาช่วยกันแก้ไข แต่คนคนนี้เข้ามาแล้วแบบ เอ็มมองว่าเดี๋ยวกำลังเหมือนจะมาเคลียร์ปมของความคิดมาก จริงๆด้วยค่ะ Judgment มานะ เพราะว่าด้วยความว่าเอ็มเห็นใบแรกมันเป็น The Sun ใช่ไหมคะ มันมีไพ่ของความ5เหรียญเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นรักที่แบบ เหมือนการมีรักแล้วมันไม่ได้อยู่ดูแลกัน มันไม่ได้ เหมือนการมีกันแล้วมันไม่มีก็เหมือนไม่มีอะค่ะ เวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร มันก็ไม่ได้มานั่งดูแลกัน มันเหมือนขาดความใส่ใจอะไรบางอย่าง มันอาจจะมีความกังวล แต่เอ็มมองว่าเหมือนทุกอย่างกำลังจะถูกการเคลียร์นะคะ ทุกอย่างกำลังจะถูกความชัดเจน มันถึงเวลาที่ทุกอย่างมันจะลงตัวนะ เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้พลังงานของคุณนิ่งมาก แล้วก็กำลังจะได้รับของขวัญอะไรบางอย่างเข้ามา อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นอย่างที่เอ็มบอกว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นตัวเลือกของคุณมาก่อนหน้านี้ก็ได้ นะคะ เดี๋ยวคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองว่าคนคนนี้เป็นใคร มันจะชัดเจน มันจะมีอะไรบางอย่างให้ชัดเจน มันจะลึกซึ้งเข้าไปในหัวใจของคุณนะคะ อะไรที่ก่อนหน้านี้ หรืออีกในนึงนะ ก่อนหน้านี้ถ้ามันไม่ได้เติมเต็ม มันรู้สึกโดดเดี่ยว มันรู้สึกเคว้งคว้าง เครียดกังวล วิตกกังวล คิดมาก มองว่ากำลังจะได้รับการเติมเต็มแล้วนะคะ หลากหลายคนน่าจะไปเจอความสัมพันธ์ที่แบบ8ถ้วยจะได้ออกจากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะคะ หรืออะไรที่ไม่ได้ตอบโจทย์กำลังจะได้ละทิ้งออกมาแล้วนะ Temperor เอ็มขออีกหนึ่งใบนะคะ อยากจะพูดทีเดียวแล้วกันเนาะ โอเค ใต้สำรับเป็น Queen of Cup Queen of Cup King of Cup เอาล่ะ คุณจะได้เจอคู่ของคุณแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงเลย นะคะ อาจจะเป็นคู่ทางจิตวิญญาณนะคะ เป็นคู่ที่แบบมันมีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งมากๆ เป็นคู่ที่แบบเมื่อเจอกันแล้วมันพร้อมที่จะรักกันมากๆค่ะ ถ้าใครยังไม่เจอเอ็มมองว่าพลังงานค่อนข้างจะเร็วมากๆนะ จะได้เจอกันในเร็วๆนี้ คุณเหมือนกำลังจะได้ปลดล็อกตัวเองออกจากความรู้สึกเดิมๆ ออกจากอารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่ใช่ ออกจากปมนะคะ คุณและเขาเนี่ยอย่างที่เอ็มบอกว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณก็ได้ หรือหมายถึงคนที่คุณไปเจออะค่ะ เป็นคนที่มีปมหรือผ่านอุปสรรคปัญหาในเรื่องทิศทางความรักมาคล้ายๆกับคุณ พอเวลาเจอกันแล้วอะค่ะ มันจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากๆ ก่อนหน้านี้ถ้ามันมีเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ถ้าคุณมีเรื่องของความรักการติดต่อสื่อสารที่มันขาดขาดหายหาย ความเครียดที่มันจะต้องอยู่กันทางไกล ความห่างไกลการละทิ้งกันไป เหมือนเร็วๆนี้มันจะกำลังมีการได้กลับมานะคะ มาเติมเต็มกันอีกครั้ง จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดเลย สนิทเลยนะคะ อย่างที่เอ็มบอก คุณจะได้เจอคนที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับคุณ คนที่ไปผ่านอุปสรรคปัญหาในเรื่องทิศทางของความรัก เพราะตอนนี้มันอยู่ในจุดของช่วงเวลาขาขึ้นของคุณแล้ว ถ้าใครโสดมานานๆ มันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะไม่ได้โสดแล้ว เพราะตอนนี้พลังงานของคุณค่อนข้างจะนิ่งมากๆ พอเวลาเรานิ่งเราไม่ได้โหยหาค่ะ ความรักดีๆที่เป็นดั่งของขวัญกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ก่อนหน้านี้คุณอย่างที่บอกว่าคุณอาจด้วยพลังงานตัวตนของคุณอะมันยังมีความฟุ้งความแบบจินตนาการเนาะ พอคุณมาปรับภาวะสมดุล นิ่ง เพราะว่าเจออะไรมาเยอะอะค่ะ มันเลยจนแบบมันนิ่งแล้วอะมันไม่ได้แสวงหา คู่ของคุณกำลังจะเข้ามาค่ะ หรือบางคนอาจกำลังหรือบางคนตอนนี้เจอแล้วก็ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเอ็มขอ คำแนะนำอีกสัก3ใบกับความสัมพันธ์นี้แล้วกันนะคะ แต่แน่นอนเป็นคู่กันแน่นอนนะคะ ทั้งราชินีถือถ้วยแล้วก็ราชาถือถ้วยขึ้นมา แต่แน่นอนความรักที่ดีความรักที่ใช่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้อง ต่างคนอาจจะต้องไปเจออุปสรรคปัญหาในการเรียนรู้ในเรื่องของความรัก กว่าจะมีในเรื่องของการลงตัวแม้กระทั่งต่อให้เป็นคู่กันก็ตาม อาจจะไปเจอในเรื่องของความไม่เข้าใจการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนนะคะ ความไม่สบายใจหรือความห่างไกล แต่กำลังจะถึงเวลาที่จะได้กลับมาแล้วเป็นคู่กันแล้วนะคะ ขออีกสัก3ใบนะ มีไพ่ของการเดินทาง นะคะกำลังจะมีการเดินทางได้มาเจอกัน ถ้าสำหรับคนโสดนะ มีเกณฑ์การเดินทางเราได้เจอกันนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกันในช่วงเวลากลางคืนหรือเดินทางในเวลากลางคืนได้นะ หรืออาจจะ ไปที่ไหนสักที่ที่มันติดน้ำทะเลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นน้ำจริงๆด้วยนะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำสูงมาก อาจจะได้เจอกัน ผ่านจากการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ติดริมน้ำ นะ เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะสำหรับพลังงานความรักในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครตอนนี้อยู่กับตัวเองมากๆ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน เอาตัวเองออกเดินทางสักหน่อยนะ ความรักกำลังเรียกร้องคุณแล้วนะคะ คู่ของคุณกำลังมา คุณอาจจะต้องเอาตัวเองไปท่องเที่ยว อาจจะต้องเอาตัวเองไปทะเล อาจจะต้องเอาตัวเองออกสู่สังคมหน่อย นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ความรักในวันนี้ถ้าใครฟังเราชอบเราใช่นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ เจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่ถูกต้อง รักที่ถูกใจ ทุกท่านทุกคนค่ะ